น้ำพริกอ่องสูตรเด็ดสไตล์ก๊อตสาย Channel นะครับ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมัน
พริกที่เราโขลกไว้นะครับ เราก็จะมาคั่ว
มาคั่วคั่วคั่วให้มันหอมครับ แล้ว ก็ใส่หมูครับ ใส่หมูคั่วหมูให้ให้สุกครับ พอหมูสุกแล้วก็ใส่น้ำล้างครกครับ ปรุงด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศครับ ใส่ไปเลยครับ
รสใส่ไป ให้เข้ากัน โอเค แล้วก็รอมะเขือเทศสุกนะครับ
ใกล้จะได้ที่แล้วครับ แล้วก็ใส่ผักชีครับ แล้วเราก็เตรียมใส่ถ้วยครับ ทีนี้ก็มากินครับ ตักเลยครับ
อร่อย